ก็ดีครับเออมันก็เหมือนได้ภรรยาใหม่ทุกๆวันนะ
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปหาช่างมาจากไหนไม่รู้นะ คือการทำผมแต่งหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
อ่า
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเขาเก่งเรื่องการหาเสื้อผ้าเขาไปอีก คือเอ๋เนี่ยนับวันยิ่งหนักข้อขึ้นทุกวันเลย
แล้วข้อในความอะไรคะความ
คือการแต่งตัวเซ็กซี่บางบางทีไม่เซ็กซี่ก็รัดเกินไป
เออ เออ
บางทีไม่รัดก็โป๊เหมือนกัน
เออ
คือมันขัดกับ ข้อความที่พี่ลงใน Facebook มากเลยบางทีพี่เจอแต่ก็เข้าใจครับมันเป็นความมั่นใจของเขาอะเนาะ
เออ
มันเหมือนวันหนึ่งเขาเป็นคุณแม่ลูกสองใช่ไหมรูปร่างเขาพังแล้วแต่วันนี้เขากลับมาได้เนี่ยมันเหมือนกับเขามั่นใจไงเออมันเขาพยายามแล้วเขาทำได้พี่ก็ดีใจกับเขา
แล้วสามีต้อง support หรือว่าต้องยังไงหรือว่าคอยเบรกหรือคอยสกรีนหรือว่าไงฮะ
โอเค เออ พี่ตัวพี่ป๋อโอเคไหม
เอาดีกว่านะพี่นะอะไรนะ
อ่ะพี่ป๋อเห็นแล้วพี่ป๋อรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่ภรรยาเราทำทุกอย่าง
ตอนแรกพี่อ่ะไม่ค่อยเห็นด้วยเอาพูดตรงๆพี่จับรีทัชแหลกเลย
อืม
ใครคนอาจจะคิดว่าพี่เล่นมุกนะคือเล่นมุกก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ค่อยชอบเอาพูดตรงๆพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องใส่อะไรให้มันขนาดนั้นก็ได้มั้งแต่เขาก็ เรามาฟังเหตุผลเขาดีๆเขารู้สึกว่าไอ้ความมั่นใจของผู้หญิงเนี่ยมันมีค่าแล้ว แล้วเราจะทิ้งเขาได้ยังไงล่ะเหมือนกับแบบเราจะเราจะทิ้งเมียคนหนึ่งที่ปล่อยให้อ้วนอยู่แล้วเขาพอเขาหุ่นดีแล้วก็ไม่เชิดชูเขาได้ยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสถาบันครอบครัวมันก็สำคัญแล้วเป็นสิ่งที่เรายึดถืออยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า อย่างนั้นต้องเชิดชูเมียไปเลยต้องต้องชื่นชมเขาเอาเลยน้องโป๊ให้เต็มที่เดี๋ยววันหนึ่งน้องก็เบื่อเองแหละมันเริ่มเบื่อแล้วตอนนี้มันเริ่มเบื่อแล้วนะเพราะว่ามันหมดแล้วไง
เออ
อีกอีกอีกนิดเดียวมันก็ไปไม่ได้แล้วไปให้สุด หยุดที่เหนื่อย
เออแสดงว่าทุกวันนี้มัน
แต่แต่แต่
ไม่ได้ประชดใช่ไหมไม่ได้ประชด
ยังมีที่ที่ที่
ไม่ได้ประชดไม่ได้ประชดแต่คือ
เอ๋
ห้ามไปก็ปัญหาครอบครัวอีกถูกไหมฮะแต่คือเขาเขาเขาก็โตแล้วพอที่จะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้คือเราเผาในเรื่องของการรีทัชรูปแล้วใช่ไหม
ครับแล้วผมก็เขินแล้วด้วยฮะบอกตรงผมก็เริ่มเขินว่าเฮ้ยไม่รีก็ได้อะลงไปสวยๆเลยแล้วมันก็ดีอะคนก็คนคนก็ค่อนข้างจะโพสิทีฟนะครับบวกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองว่ามันโป๊อะไรอะไรเงี้ย
แต่พี่เอ๋บอกว่าแต่พี่เอ๋บอกว่าพี่
เดี๋ยวนะแป๊บนะ
มีอันไหนที่สกรีนถึงขั้นว่าอันนี้ไม่ได้จริงๆเอ๋พี่ขอไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมีเขาต้องให้พี่ดูก่อนอยู่แล้วพี่คือด่านแรก ถ้าเกิดมันไม่ไม่ไม่สวยหรือว่ามันมันแหวกเยอะเกินจนแบบน่าเกลียดพี่ก็จะเฮ้ยเอารูปอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยคือเวลาเขาถ่ายเขาจะถ่ายเป็นสิบอยู่แล้วไงเออแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอ่ะรูปนี้แล้วกันอะไรเงี้ยพี่ชอบเขาก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
list มาให้พี่เลือกพี่เป็นเหมือนกองเซ็นเซอร์ในในช่วงแรกก่อนพี่ก็จะเป็นคนเลือกอะไร
แสดงว่าทุกรูปที่ลงโซเชียลคือผ่านการสกรีนแล้วใช่ไหมคะ
ก็ปอก็เอาลงด้วยบางครั้งอ่ะก็คือแบบอะไรที่แบบถ้ารูปอันไหนที่พี่ลงคือพี่ถูกใจมากรูปเนี่ยเฮ้ยกูชอบกูต้องลง หลังๆรูปพี่ที่ลงไปไม่ไม่ค่อยมีใครกดไลค์นะ รูปพี่ลงรูปเมียคนกดไลค์มากกว่ารูปรูปพี่เองอีกพี่ก็เลยว่าเออเออถ้าทางจะขายได้
แล้วแล้วดีกรีความห่วงมันขนาดไหนคะพี่อ๋อพี่ป๋อตอนนี้ความห่วงอะมันแบบเยอะขนาดไหนนะตอนนี้เพราะว่าพี่เอบอกว่าพี่ป๋อเคยแบบว่าไม่อยากให้ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อะไรฮะ เอาจริงป่ะ พี่เคยแบบหึงด้วยอ่ะบางทีเขาไปไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วบางทีกลับแบบเที่ยงคืนพี่ก็แบบ เฮ้ยมีคนอื่นเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันสวยขึ้น
คิดไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะเออ
จริงจริงจริง จริง
อ๋อห่วงเพราะว่ากลัวคนอื่นมาจีบ
ไม่รู้ไงตอนนั้นมันเหมือนแบบทำไมสวยขึ้นแล้วทำไมแต่งตัว ทำไมไปข้างนอกแล้วทำไมกลับบ้านนะเที่ยงคืนแล้วทำไมป๋ออยู่บ้านล่ะคือพี่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่แบบ พี่เป็นมนุษย์ถ้ำอ่ะอย่างที่มดดำบอกเลยคือแบบพี่ไม่ไปไหนเลยเว้ยแล้วแบบ แล้วเมียออกผัวอยู่บ้านเธอนึกภาพออกไหม
อืมอืมฟุ้งซ่าน
เออเริ่มเริ่มไปแล้วหัวเหอเริ่มไปหมดแล้วฟุ้งๆแล้วว่าเฮ้ยมันทำอะไรวะหรือว่ามันมีใครหรือว่า มันไปกินข้าวกับใครอะไรอย่างเงี้ย หลอนหลอนหลังๆหลอนเลยตาเตอเหลือกหมด
เช็คโทรศัพท์ไหมคะเช็คโทรศัพท์เมียไหมคะ
พี่ไม่เช็คแต่พี่จะเช็คว่าเขาไปที่ไหนพี่ก็จะเช็คอินไปที่นั่นแล้วพี่ก็จะไปดูรูปว่ามันแฮชแท็กอะไรไอสถานที่สมมติมาสถานที่เนี้ยพี่ก็จะเข้าไปสถานที่นี้มันก็จะมีรูปเยอะแยะไปหมดเลยที่มัน มันแท็กที่นี่ใช่ไหมเช็คอินที่นี่พี่ก็จะเข้าไปดูโต๊ะเขาว่าเขานั่งกับใครนั่งติดกับใครณทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันทำให้ทะเลาะกันไหมคะแบบพอเราคิดแล้วเราถามเขาเลยไหมว่าแบบเฮ้ยเธอมีใคร
ไม่ถามดิพี่ต้องซุ่มก่อน
คิดเอาเอง
ซุ่มให้แน่ใจเดี๋ยวมีปัญหาครอบครัวพี่ก็จะซุ่มไปเรื่อยๆจนแบบพักผ่านไปสักพักแล้วพี่บอกว่าทำไมต้องนั่งติดกับคนนี้
เออ
อ่า
เอ๊ะเขาบอกนั่นมัน แฟนเพื่อนหนูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ยังยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
จริงๆมีได้คุยกันไหมครับหรือจับเข่าคุยกันปัญหาที่เราสงสัยปัญหาที่เรารู้สึกหึงเขา
ไม่หรอกคือมันมันมันก็แค่หึงอ่ะมันมันพี่พี่คิดว่าพี่ก็เข้าสู่วัยทองด้วยนะ หน่อยหน่อยอ่ะ
อืม
เราหลายวัยแล้วนะ
เออมัน
หมายถึงไหนเลย
วัยทองอ่ะมันมันจะเหมือนคนฟุ้งซ่านนิดๆอ่ะบางทีก็หลอนนะบางทีบางทีก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวก็เห็นด้วยกับรูปถ่ายถ่ายเซ็กซี่เดี๋ยวก็พักๆก็เริ่มไม่ชอบในหัวพี่ตีกันตลอดเวลานะตีกันทางซ้ายกูก็เห็นด้วยทางขวากูก็ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยก็
อ่ะแล้วอะไรมันทำให้รู้สึกเราไว้ใจเขาเราก็รู้สึกเชื่อใจเขาว่าเราไม่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
คือเขาไว้ใจเรา เขาเชื่อใจเรา
แล้วเรา
นั่นน่ะคือสิ่งที่เราอ่ะไม่สามารถทำร้ายทำร้ายเขาได้ด้วยการไม่เชื่อใจเขา
อืม
เออเขาเขาเขาเชื่อใจเราแล้วเดี๋ยวนี้พี่เล่นละครอ่ะ มันต้องมีจูบปากด้วยนะ
อืม
เออเมื่อก่อนสมัยก่อนมันไม่มีมันก็จูบกันแบบนี้ใช่ไหม
มุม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 
เดี๋ยวนี้ต้องมีการบดขยี้จนริมฝีปากแบบบิดเบือนไปผิดรูปผิดร่างไปเลยแล้วพี่ก็ต้องเล่นแบบนั้นด้วยอ่ะ พี่ถึงขั้นต้องขอเมียก่อนเหมือนกันนะว่า
แล้วแล้วเมย์หึงไหมอย่างนั้นนะถ้าเราเล่น love scene อย่างนั้นนะ
ตอนแรกเขาก็เหมือนรับไม่ได้เหมือนกันนะเออเขาก็เหมือนรับไม่ได้แต่หลังๆพี่ก็บอกเฮ้ยเขาก็จูบกันหมดแล้วปะวะ จูบหมดแล้วก็ได้นะเดี๋ยวนี้มัน จุ๊บเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาอะไรเงี้ยโอ้แต่พอถ่ายจริงผู้กำกับเขาก็ไม่จุ๊บเดียวไง
อ่ะ
มันก็สปากเปิดก็บิดเบี้ยวไปก็ว่าไป
แสดงว่าก็หึงหวงกันทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าพี่ป๋ออาจจะแสดงออกมากหน่อย
เรียกได้ว่าเราเริ่มมีปัจจัยที่มากระทบสิ่งไอ้พวกนี้เยอะขึ้นแต่พวกเราต้องแข็งแรงเราก็พูดกันว่าเฮ้ยต้องแข็งแรงนะเอ๋ถ้าเอ๋ไม่เชื่อใจพี่มันจะไปต่อได้ยังไงวะหรือถ้าพี่ไม่เชื่อใจเอ๋มันจะไปต่อกันยังไงอะคนเราอะสุดท้ายต้องอยู่ที่เชื่อใจถูกป่ะถ้าไม่เชื่อใจมานั่งเช็คโทรศัพท์กันตายอีกแป๊บเดียวก็เลิกถูกป่ะ
แล้วสิ่งที่เราสงสัยในใจนี่คือมันได้เคลียร์ปมออกหมดแล้วเหรอ
มันไม่มีอะไรเลย
อืม
พี่บ้าบอไปเอง
เอาคิดเองเออเอง
เหมือนหลอนอะพี่หลอนของพี่ไปเองพี่ไปเช็คของพี่พี่ไม่รู้ไม่รู้นั่นแต่สุดท้ายไม่มีอะไรหรอกครับก็ไปกับเพื่อนเขาก็ไปกับเพื่อนเขาเองแล้วก็ก็อย่างที่บอกอะฮะก็คือมาริโอก็คิดไปเองทั้งหมดอะเนาะมาริโอทรงผมมาริโอ
อันนี้เหมือนเหมือนพี่เอกเขาบอกว่าเขาตั้งใจทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อพี่ป๋อแบบเป็นการการคืนกำไรให้พี่ป๋อพี่ป๋อรู้สึกไง
<laughs> จริงเหรอ
เออจริงเขาไปถามมาวันนั้น
โอ้โห
เขาบอกเป็นคือการเป็นการคืนกำไรให้
แล้วเขาแล้วเขาคืนกำไรให้จริงไหม
ดูดีจิ๊บเป่งเลยดูดีจิ๊บเป่ง
พี่ป๋อ
ก็ดีครับก็เป็นอ่ะจริงๆมันก็ดีนะเอาบอกให้เลยว่า
เออ
คือเราก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้มาตลอดว่าแบบ ภรรยาควรต้องทำสิ่งนี้แหละ
อืม
คุณผู้หญิงห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาดผมพูดในมุมสามีนะคุณผู้หญิงห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัวต่อให้มีลูกแล้วหนึ่งคนสองคนก็ห้ามปล่อย ต้องรักษาความมั่นใจของตัวเองเอาไว้มันจะอยู่ยันหกสิบก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว สามีก็ไม่ไปไหนหรอกถูกปะความรักมันก็ยังอยู่ครอบครัวก็ยังแข็งแรง
อืมแล้วในแง่สามีเราคืนกำไรให้ภรรยาไงบ้าง
พี่ก็ลดหุ่นอยู่นะครับตอนนี้หน้าพี่ก็เหมือนแบบมาริโอใช้ได้อยู่นะ
เออ
นิดๆนะไอ้นี่ใครบอกวะใครบอกใครบอก
เนี่ยถามจันจิถามจันจิว่าเหมือนมาริโอไหม
ใครบอกใครบอก
เออ
<laughs> จะจิกเล่น TikTok อยู่
เออ
<laughs> ก็พี่พี่ก็พยายามดูแลตัวเองครับทุกวันนี้พี่ก็พยายามวิ่งแบบประมาณวันละห้าโลอะไรเงี้ยพยายามแบบออกกำลังกายวันเว้นวันดูแลรูปร่างตัวเองให้แข็งแรงคือพี่ว่าสิ่งนี้ดีเพราะว่าคือพี่พี่ตั้งใจว่าห้าสิบเราจะมีซิกแพคให้ได้
จะใส่ชุดว่ายน้ำสู้เอ๋ไหมคะ
ใช่ครับพี่ผมจะใส่ไม่ใช่ ผมจะพยายาม present ว่าเรายังแข็งแรงได้ถ้าเราห้าสิบอะไรเงี้ยตอนนี้สี่สิบแปดแล้วใช่ไหมอีกสองปีเดี๋ยวปีนี้ยังไม่เล่นแล้วกันเดี๋ยวปีหน้าค่อยเล่น นะห้าสิบแล้วมีซิกแพคเลยใช้เวลาปีเดียวพอ
อ๋อก็เลยขอพูดไว้ก่อน